ผู้จัดการ ผู้จัดการ ใช่ไหม
ทำไมแกยังเรียกฉันแบบนี้อีกอะ
คือแกจริงๆใช่ไหม
ถ้าฉันเป็นแมว แกก็จะมีอาหารแมวเลีย ถ้าฉันเป็นผู้ชาย แกก็จะจับฉันโกนหนวด ฉันกลับมาแล้วนะ
เฮ้ย แต่เช้าเลยนะมึง
พอ
อดเป็นเลอาวูแล้ว
หนูก็ไม่ได้อยากเป็นซะหน่อย อยู่กับพ่อบ้าๆแบบนี้ดีกว่าตั้งเยอะ
ไอ้ท่าน หาผู้จัดการใหม่ให้กูหน่อย คนเก่าแม่งปากหมาเกินไปละ ลูกค้ากูหนีหมด
ไม่ไป
ไปได้แล้ว
บอกว่าไม่ไปไงเรา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทวิญ ร่างฉัน วิญญาณเธอ ดูได้แล้วทุกตอนที่เดียวทางแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย